เมื่อวานพูดถึงเรื่องของการให้ว่าเป็น ต้นทางนะ เป็นต้นทาง ของการ สร้างคุณงามความดี จิตใจที่คิดจะให้เนี่ยเป็น จิตใจที่เบาสบายนะ แต่ถ้าจิตใจที่คิดจะเอาแล้วก็ มันจะเร่าร้อน ลองเรามี ความอยากความต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ แล้วเราก็ ไม่ทันได้ระมัดระวังใจนะ พอมันเติบโตมากเข้ามันจะกลายเป็นความ ยึดมั่น นะว่าจะต้องได้สิ่งนี้ แล้วก็ดิ้นรนแสวงหา แล้วมันก็ เจ็บปวดทุกข์ยากทรมาน บางทีเราก็ไม่ทันได้เห็น แต่ถ้า เราใช้ชีวิตเราเริ่มต้นความรู้สึกของเราที่ ใช้ชีวิตด้วยความสบายๆ แล้วก็ มีจิตที่เป็นผู้ให้ มีน้ำจิตน้ำใจเกื้อกูลกัน ชีวิตมันจะเบาสบายดีนะ โลกนี้ที่วุ่นวายเดือดร้อนก็เพราะว่าแย่งชิงกันแหละ แต่ถ้าเรา หันมาแบ่งปันกัน เกื้อกูลกันนะ มันจะมีความสุข เพราะแย่งกันนะมันจึงเป็นทุกข์กันไปหมดนะ แต่ถ้าเราแบ่งปันกันนะ มันจะเป็นสุขร่มเย็น นั้นความสุขที่มันเกิดจากการ ได้ การมี การเป็น ที่เรียกว่ากามสุขนะ มันเป็นความสุขที่แย่งกัน นะ แต่ถ้าเป็นความสุขที่มันเกิดจากการให้เนี่ย มันเป็นความสุขที่เกิดจากการแบ่งปันกัน ผู้ให้ก็มีความสุขที่ได้ให้ ผู้รับก็มีความสุขที่ได้รับนะ ผู้รับก็ไม่ใช่ว่า จะรู้สึกแค่ว่าเป็นผู้รับแต่ฝ่ายเดียว นะเมื่อได้รับเข้าไป บ่อยๆเข้ามันจะเกิดความรู้สึกที่อยากจะแบ่งปันเหมือนกัน นะ แล้วก็ผู้ที่ให้บางทีก็ ต้องฝึกเป็นผู้รับด้วย บางทีก็ มันรู้สึกที่ตัวเองว่าฉันพอมีเวลาใครเขา มาให้อะไรเราไม่รับนะนั้นผู้ให้ที่ดีก็ต้องเป็น ฝึกเป็นผู้รับด้วยเหมือนกัน นั้นการให้เนี่ยมันช่วยทำให้ ชีวิตมีความสุขช่วยทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ เนี่ยการให้เป็นจุดเริ่มต้นอย่างที่ว่าเป้าหมายของการให้ก็คือการ ละลายความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ถี่เหนียว ฉะนั้นจาก เรื่องของการให้นะเราก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะต้นทางของความดีพระเจ้าให้ มีการให้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วเราก็ต้องเริ่มฝึกที่จะสำรวมกายวาจาการกระทำคำพูดนะภาษาพระก็เรียกว่าฝึกมีศีล นะจริงๆศีลก็เป็นคุณสมบัติภายในศีลเป็นภาวะความเป็นปกติ ปกติจิตใจที่เป็นปกตินะการกระทำคำพูดที่เป็นปกติไม่ไปสร้างความทุกข์เดือดร้อน ให้กับตนเองให้กับผู้อื่น นะพระเจ้าท่านก็บัญญัติข้อฝึกเอาไว้สำหรับญาติโยมก็ในภาวะปกติก็มี5ข้อนะอย่างที่เราเรียกว่าศีลห้าจริงๆศีลห้านั้น เป็นสิกขานะเป็นข้อฝึกเพื่อจะให้ มีศีลหรือว่าเป็นวินัยนะเป็นข้อฝึก5ข้อเพื่อจะทำให้เรามีศีลคือมีภาวะความเป็นปกติ ศีลเนี่ยแปลว่าปกติศีลแปลว่าเย็น ศีลแปลว่าศีรษะศีลแปลว่าแผ่นดิน ภาวะความเป็นปกติเนี่ยมันก็สงบสุขร่มเย็น มันมีชีวิตอยู่ได้ดำเนินไป ชีวิตที่มันดำเนินไปเนี่ย ถ้ามันไม่มีพื้นแผ่นดินเป็นเครื่องรองรับชีวิตมันไปไม่ได้นะ ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันถ้าไม่มีศีลมันก็เหมือนไม่มีที่ตั้ง นะบ้านเรือน นะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่เป็นอยู่เนี่ย นะตั้งได้อยู่ได้ก็อาศัยแผ่นดิน คุณธรรมอื่นๆก็เหมือนกัน คุณธรรมจะเป็นสมาธิ ภาวะจิตที่มันตั้งมั่นหรือว่าเป็นปัญญาที่มันเป็นความรอบรู้ถ้า ไม่มีศีลเป็นเครื่องรองรับไม่มีภาวะความเป็นปกติ ไม่มีจิตใจที่ร่มเย็นเป็นสุขเป็นปกติรองรับอยู่เนี่ย ไม่มีความสะอาดกายสะอาดวาจารองรับอยู่คุณธรรมที่มันสูงขึ้นไปมันก็เจริญไม่ได้ นั้นพระพุทธเจ้าให้เราพัฒนาตัวเองจาก ความเป็นผู้ให้ แล้วก็ต่อมาก็รู้จักที่จะสำรวมกายวาจา ของเรา มีความสำรวมคือไม่ไปสร้างความทุกข์เดือดร้อนให้ใครฝึกในข้อปฏิบัติ5ข้อเนี่ย ตั้งแต่เว้นจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เว้นจากการ ไปพรากของรักของเขา นะไปขโมยไปหยิบเอา นะไปฉ้อโกงเอาของคนอื่นนะหรือว่าเว้นจากการประพฤติผิดนะ กาเมสุมิจฉาจาร เว้นจากการกล่าว ถ้อยคำที่ ทำให้บุคคลอื่นนั้น เดือดร้อนโกหกมดเท็จเขาให้เขาได้เสียประโยชน์นะแล้วก็เว้นจากการ ซ่องเสพสุรายาเมาอันนี้เป็นข้อปฏิบัติ <coughs> เป็นข้อฝึกที่จะทำให้เราเนี่ย สร้างฐานที่จะพัฒนากุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นเริ่มต้นจากความเป็นผู้ให้ จิตใจก็ผาสุกในระดับหนึ่ง แล้วก็มองคนอื่นด้วย สายตาที่มีเมตตามากขึ้นถ้าเราเป็นผู้ให้นะเราจะมองคนอื่นด้วยความเมตตากรุณาแต่ถ้าเราเป็นผู้ที่คิดจะเอาอย่างเดียวเราก็จะมองคนอื่นด้วยสายตาที่เร่าร้อนเป็นทุกข์อิจฉาริษยามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ฝึกเป็นผู้มีศีลคือมีความปกติมีความสำรวม จะพูดอะไรที่เบียดเบียนบุคคลอื่นจะทำอะไรที่ทำให้ตัวเองและบุคคลอื่นเดือดร้อนเราก็มีความสำรวมมีความงดเว้น เนี่ยเราก็ฝึกแบบนี้แหละชีวิตก็ค่อยๆดีขึ้นอย่าคิดว่า เอาแต่ให้ ฝึกแต่การให้กันอย่างเดียวมันต้องพัฒนาไปถึงระบบของศีลด้วยแล้วก็ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ต้องไป เจริญภาวนาฝึกจิตฝึกใจ นะนั้นก็ฝากญาติโยมเอาไว้ถ้าอยากจะมีชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเราต้องมีศีลนะ บุคคลที่มีชีวิตมันมีความทุกข์เดือดร้อนมากมันมีภัยพิบัติต่างๆเข้ามาถาโถมมากมายเลย เนี่ยเพราะว่ารักษาศีลไว้ไม่ดีแหละนะ เบียดเบียนชีวิตคนอื่นเขานะ ลักขโมยเขาหรือว่าเบียดเบียนข้าวของของเขานะประพฤติผิดลูกเมียเขาโกหกมดเท็จเขาหรือว่ามัวแต่หลงมัวเมาเสพสิ่งเสพติดสุรายาเมาอยู่เนี่ย ชีวิตมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนะภัยพิบัติมันจะเข้ามาหาชีวิตของเรามากแต่ถ้าเราตั้งอยู่ในความเป็นผู้ให้แล้วก็มีศีลเนี่ยศีลก็จะเป็นเครื่องคุ้มครองนะพระเจ้าท่านตรัสว่าศีลเนี่ย เป็นเหตุนำมาซึ่งโภคะด้วย สีเลนะสุขติงยันติสีเป็นเหตุพาให้ไปสุคติด้วย สีเลนะนิพพุติงยันติศีลก็เป็นเหตุให้ไปถึงพระนิพพานเป็นพื้นฐานที่จะประพฤติปฏิบัติไปสู่พระนิพพาน นั่นก็เป็นข้อฝึกนะก็ฝากญาติโยมเอาไว้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีนะ มีจิตใจที่เป็นผู้ให้แล้วก็มีจิตใจที่เป็นปกติด้วยการรักษาสิกขาบท จิตใจของเราก็จะมีคุณธรรมคือมีศีลขึ้นมาในใจมีภาวะร่มเย็นเป็นสุข ขอพลังคุณงามความดีคุ้มครองญาติโยมทั้งหลาย คิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปได้ชอบประกอบไปด้วยธรรมให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จศึกษาธรรมะให้มีความเข้าอกเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงความพ้นทุกข์ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ตั้งใจถวายข้าวพระพุทธกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหะตาทิหินวะคุเนหิสัมมนาคตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังบิณฑปาตะขาชนิยะโภชนิยังสักกจังเทมิ อิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ อิมังปุญญาภาคังสัพพสัตตานังเทมิ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบิณฑบาตของควรเคี้ยวควรบริโภคนี้โดยความเคารพแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงถึงพร้อมด้วยคุณธรรม9ประการมีความเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นต้นขอบุญของข้าพระพุทธเจ้านี้จงเป็นปัจจัยต่อพระนิพพานด้วยเทอญข้าพระพุทธเจ้าย่อมให้ซึ่งส่วนแห่งบุญนี้แก่สัตว์ทั้งหลาย ตั้งใจรับพร สัพพโรควินิมุนโต สัพพสันตังปวันชินโตสัพพเวรมันติกันโตนิมพุนโตจันตุวังภวันสัพเพียนติโย วิวัตชันตุสัมภโรโค วินัสสันตุมันเตมภวันวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอัมภิวันธนาเส เรสาเนจังวุนธามปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโน สุขัง พะ รัง
พุทโธ ธัมโม สังโฆ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ